สินค้าสดใหม่นะคะ ทุกสัปดาห์ค่ะ มาจากโรงงานเลยค่ะ โรงงานตั้งอยู่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ แล้ววันนี้ก็นำส่งค่ะที่ สาขาตลาดเจ้าพระยานะคะ บางเลนบางใหญ่สินค้า เยอะมากๆเลย รอโรงงานเปิดนะคะ รับสินค้าแบบนี้กันทุกสัปดาห์เลยค่ะ เยอะแยะมากมาย อือหือ รออยู่นะคะ เพราะว่าสินค้าเดี๋ยวจะต้องมีไปส่งลูกค้าอีกหลายเจ้ามากๆเลยค่ะสำหรับคนที่แบบมีความสงสัยว่าสินค้าของเรามันเป็นของแท้หรือเปล่าจริงหรือเปล่านะคะ ก็ดูเอานะคะ เพียบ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 โอ้โหพี่เขาน่ารักมากเขาเปิดลังให้เช็คเลยนะคะ ดีงามพระรามแปดมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะมีสินค้าที่จูนมาลงเพิ่มนะคะ เป็นตัวยาดองนะคะ ปกติจะไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้มีออเดอร์มานะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ ยาดองนี่ก็จะเป็นเอ่อ แทนที่เราจะไปทาน แอลกอฮอล์อย่างเดียวนะคะ คนที่แบบมีอาการปวดเมื่อยเนี่ย ใช้ตัวนี้ได้เพราะว่าจะมีสมุนไพรนะคะ เป็นส่วนผสมอยู่ในนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ราคาย่อมเยามากๆเลยค่ะ